ช่วยอธิบายให้พี่ทีซิว่าสสเนี่ยตกลงต่อไปนี้เนี่ยทำผิดคิดร้ายอะไรถ้าอยู่ในสมัยประชุมนี่รอดตลอดเช่นนั้นหรือ
ในความเป็นจริงไม่ใช่เช่นนั้นเลย
นะคลายหน่อยเถอะ
จริงๆแล้วสสหรือสว ที่กฎหมายเขาให้เขาไม่ได้ให้เอกสิทธิ์คำว่าเอกสิทธิ์นั้นผิดแล้วเอกสิทธิ์คือสิทธิ์เฉพาะตัวของเขาทำอะไรเขาไม่ได้เลยเนี่ยผิดแล้วตำรวจผิดทั้งปีเลยเรื่องนี้ แต่จริงๆแล้วเขาให้สิทธิ์ในการคุ้มกัน คุ้มกันแปลว่าอะไรคุ้มกันแปลว่า ฝ่ายบริหารเนี่ยที่ดูแลตำรวจและมีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะ ฝ่ายบริหารจำเป็นที่จะต้องถูกฝ่ายนิติบัญญัติควบคุมและตรวจสอบ
อ่าฮะ
เขากลัวว่าฝ่ายบริหารจะกลั่นแกล้งฝ่ายนิติบัญญัติ
อ๋อ อืม
ถึงเวลาประชุม
อืม
ฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยคนหนึ่งคนใดสสหรือสวคนหนึ่งคนใดเนี่ยไม่มีอำนาจอะไรเลยแต่มีอำนาจเฉพาะมติในที่ประชุม
อืม อืม
จะล้มรัฐบาลยังล้มได้เลยถ้ามติในที่ประชุมเอาด้วย
อ่า
ตกลงแต่ละคนไม่มีอำนาจอะไรเลยใน10ตำรวจยังมีอำนาจมากกว่าสสคนหนึ่ง
อื
แต่จะมีอำนาจได้เมื่ออยู่ในที่ประชุมและมติของที่ประชุม
ม อืม บอกว่าอย่าเพิ่งเอาไป
เพราะฉะนั้นเขาก็กลัวว่าฝ่ายบริหารจะกลั่นแกล้งดึงเอาออกจากที่ประชุมไปทีละคนสองคนมติที่ประชุมก็เลยทำให้ตรวจสอบฝ่ายบริหารไม่ได้
อ่า
รัฐธรรมนูญก็เลยเขียนไว้ว่าในสมัยประชุมเนี่ย
อืม
จึงไม่ให้ดำเนินคดี
อืม
นะครับแต่การไม่ดำเนินคดีนี้จะต้องได้รับอนุมัติจากที่ประชุมของสภาแห่งนั้น
ไม่ใช่อัตโนมัติใช่ไหม
ไม่ใช่อัตโนมัติเพราะสภาแห่งนั้นถ้าพิจารณาในรูปนี้รูปการอันนี้ ฝ่ายบริหารเขาไม่ได้แกล้งเลยไม่ได้มี
ผิดจริง
มันผิดจริงมันไม่ได้แกล้งเลยต้องควรไปเข้าสู่กระบวนการเสียก็
เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ยับยั้งการเอาตัวไป
เขาก็ไม่ยับยั้งอันนั้นก็จะต้องเป็นอย่างนั้น
อ่า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมาตรา131ระบุไว้อีกวรรคหนึ่งด้วยว่า
อืม
ถ้าเป็นความผิดเฉพาะหน้าซึ่งหน้าความผิดซึ่งหน้าที่ตำรวจเห็นความผิดเจ้าหน้าที่เห็นความผิดนั้น ก็สามารถที่จะจับกุมได้เลยถึงแม้ว่าอยู่ในสมัยประชุม
โดยไม่ต้องไปขอสภาว่าจะเอาหรือไม่เอา
ไม่ต้องขอ
อืม
เช่นจตุพรพรหมพันธ์แม้จะบอกว่ามอบตัวแต่เป็นความผิดที่อยู่ในสถานที่พอเขาล้อมจะจับแล้วบอกเฮ้ยกูมอบตัวกูมอบตัว
จำน นใช่ไหมจำนน
ใช่แบบนี้ก็ต้องจับตัว
อืม
และเขาบอกว่าเมื่อจับแล้วต้องแจ้งให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรทราบโดยพลัน
แปลว่าต้องแจ้งคุณชัยชิดชอบ
ใช่และถ้า
ว่ากำลังจะจับสสแล้วนะ
ถูกถ้าคุณชัยชิดชอบขอให้ปล่อยจึงปล่อย
อืม
แต่เที่ยวนี้ไม่ได้ยินเลยว่าชัยชิดชอบได้ขอให้ปล่อย
เขาไม่ได้แจ้งคุณชัยด้วยซ้ำมั้ง
เขาปล่อยเลย
อ่า
แล้วถ้าคุณชัยชิดชอบจะบอกให้ปล่อยคุณชัยจะต้องอธิบายกับคนทั่วโลกได้ว่า
อ่า
ทำไมถึงปล่อย
อ่า
ใช่ไหมครับเพราะปกติมันก็ไม่เคยไปประชุมสภาอยู่แล้วเป็นเวลาหลายเดือน
ใช่ อยู่บนถนนตลอด
ใช่เปล่า แล้วพอถึงเวลาถูกจับปั๊บ
เอกสิทธิ์
คุณชัยจะบอกว่าเฮ้ยต้องปล่อยเพื่อเขาจะได้ไปประชุม
มันไม่เคยประชุม
มันไม่เคยประชุมและรูปการมันก็ไม่ใช่ในการกลั่นแกล้งของฝ่ายรัฐบาลคุณชัยก็จะต้องบอกว่าถ้างั้นก็ดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมอย่าสองมาตรฐานนะ
แต่ซึ่งตรงนี้ถ้าเราติดตามข่าวไม่เคยมีการแจ้งให้คุณชัยชิดชอบทราบ
ยังไม่เคยมีข่าวเลยว่าคุณชัยชิดชอบได้ขอให้ปล่อยตัว นะครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นการอ้างกันอย่างผิดๆว่าจตุพรมีเอกสิทธิ์คุ้มครอง จึงไม่จำเป็นต้องไปอยู่ที่หัวหินกับชาวบ้านเขา
ตกลงเจ้าหน้าที่ก็ละเว้นไม่ปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
ซึ่งตรงนี้ประชาชนเราควรจะเข้าใจกฎหมายให้มากขึ้นเพื่อจะได้ไปร้องเรียนกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าอย่าได้กระทำการเช่นนี้เลยแต่มันกำลังจะหมดสมัยประชุมอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็จะหมดสมัยประชุมวันที่27นี้ ก็หลังวันที่27เนี่ยถ้าเขาเนี่ยจริงๆเขาต้องไปขอให้ที่ประชุมนั้นบอกว่าจะให้ไปหรือไม่ให้ไปด้วยซ้ำไง
อ่าฮะ
แต่หลังวันที่27นี้จตุพรก็บอกว่าก็จะไปมอบตัวหลังวันที่27อีกทีหนึ่งแต่ว่าคนเขาเดากันว่าสงสัยมันจะหนีไปต่างประเทศเพราะฉะนั้นตอนนี้สอช.และรัฐบาลก็เลยสั่งให้คอยดูแล
ทุกตม.
ห้ามออกนอกประเทศนะครับอันนี้ก็ชัดเจนเอาละ คราวนี้ เราพูดกันถึงแกนนำบนเวทีแกนนำในที่ชุมนุมแล้ว อาจารย์เสรีคิดว่าแกนนำนอกเวที พวกเสนาธิการทั้งหลายพวกสั่งการตัวใหญ่ตัวเล็กที่อยู่ข้างนอก ควรจะต้องมีการดำเนินการด้วยไหม
อ้าวก็ในเมื่ออริสมันเขาเคยพูดถึงแก้ว3ประการไม่ใช่เหรอ ถูกไหมแก้ว3ประการประการที่1ก็คือเพื่อไทยเป็นแก้ว1ประการของเขา
คือพรรคการเมือง
พรรคการเมือง อีกอันหนึ่งก็คือกลุ่มแกนนำบนเวทีที่เล่นจำอวดกันไปเรื่อยๆปลุกระดมกันไปเรื่อยๆใช่ไหมซึ่งตอนนี้แก้วเม็ดเนี้ยถูกเก็บแล้ว
อันนี้คือมวลชน
อ่าฮะ
แล้วก็มีพรรคการเมือง
ก็หมายความว่าตอนนี้เข้าไปอยู่ใน ที่คุมขังแล้ว
ครับ
ก็เหลือแก้วอันที่3ที่เขาบอกว่าเป็นแก้ว hardcore ที่กระทำการทั้งบนดินและใต้ดิน
กองกำลัง
เป็นกองกำลังติดอาวุธ ซึ่งเชื่อว่าณเวลานี้กองกำลังติดอาวุธเนี่ยเนื่องจากว่ามีทั้งบนดินและใต้ดินทำให้เราไม่รู้ว่ามีใครอยู่บ้าง และใครเหล่านั้นเนี่ยยังสามารถปฏิบัติการต่อได้ซึ่งทำให้รัฐบาลเองนั้นยังไม่สามารถจะประกาศยกเลิกพรกฉุกเฉินได้นะรัฐบาลยังคงจะต้องมีสอช.ต่อไป
ครับ
และยิ่งถ้าตำรวจกระทำตัวเช่นนี้รัฐบาลอย่าได้เลิกฉุกเฉินแล้วก็อย่าได้ยุติบทบาทของทหารเป็นเด็ดขาด เอาเป็นว่าทุกวันนี้เนี่ยคนเนี่ยเวลาฟังการแถลงของสอช.เขาจะมั่นใจการแถลงของทหาร
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพภาค2ภาค1อะไรต่างๆที่เขาออกมากันนะรวมทั้งไก่อูด้วยเนี่ยนะฮะแต่ถ้าเป็นตำรวจแถลงแล้วเนี่ยเขาใส่เครื่องหมาย ปรัชนีเสมอ
ครับ แล้ววันที่ผมกำลังถามก็คือว่าแกนนำข้างนอกที่ชุมนุมฝ่ายเสนาธิการทหารฝ่ายเสนาธิการทั้งหลายทั้งทหารนอกประจำการในประจำการตำรวจในประจำการนอกประจำการและมีพลเรือนอีกจำนวนหนึ่ง
พลเรือนที่เป็นติ้งแทง
ถ้าเราดูจากที่เขายึดอายัดทรัพย์ได้ไหมที่บอกห้ามทำธุรกรรมทางการเมือง
ซึ่งตรงนี้พี่มีความหวังสองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือจะมีเหล่าบรรดากาดหรือ hardcore บางคน ที่คิดว่าการสารภาพคือการลดโทษ นะเหมือนอย่างที่เมธีเขาทำเนี่ยนะฮะ ตรงนั้นเราน่าจะสาวได้ นะฮะว่ามีใครสั่งการอยู่บ้างเพราะอย่างน้อยที่สุดที่เมธีพูดดูมันก็จะไปถึงหลายๆคนนะ กับอันที่สองการที่เขามีการอายัดเรื่องธุรกรรมการเงินเนี่ยสาวไปสาวมาเนี่ยมันน่าจะได้ว่ามันมาจากตรงไหนอย่างไรบ้างเจิมศักดิ์ถ้ามีเงิน20 ล้านมาเข้าในบัญชีเจิมศักดิ์เนี่ยสุดท้ายนี่เจิมศักดิ์จะปิดปากยังไงก็ไม่พ้นหรอกปปง.เขาจะต้องตามเจอ
ตกลงรัฐบาลอย่าเล่นแต่เฉพาะผู้ไปเล่นจำอวดบนเวที
แต่การที่เขาอายัดตรงนี้พี่เชื่อว่ารัฐบาลไม่เล่นตรงนั้นแน่ต้องเล่นต่อ
ต้องไปเล่นถึงตัวการด้วย
ต้องเล่นต่อแน่นอน
แล้วก็ ทำให้ผมนั่งคิดว่าแล้วทำไมก่อนเกิดเหตุการณ์ใหญ่ ทำไมพลเอกชวลิตออกนอกประเทศไป ทำไมจาตุรนต์ฉายแสงออกนอกประเทศไปเมืองจีนทำไมคุณหญิงพจมานและลูกๆก็ออกนอกประเทศไปตอนก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ใหญ่ทุกทีเลย
อธิบายได้สองอย่าง หนึ่งกลัวเหตุการณ์รุนแรงและตัวเองจะอยู่ในสถานเหตุการณ์ ซึ่งอันนั้นอาจเป็นอันตราย
ครับ
กับอันที่สอง มันง่ายนิดเดียวในการจะพูดว่าผมไม่เกี่ยวเพราะผมไม่อยู่
อ๋อ
แต่อย่าลืมนะ ปัจจุบันนี้โลกาภิวัตน์ นะฮะ เทคโนโลยีทางด้านโทรคมนาคมเนี่ยถามว่าคุณต้องอยู่ในสถานที่ไหมที่คุณจะสั่งการได้ ใช่ไหมแต่ว่าถ้าคิดตื้นๆก็คิดได้สองอย่างนี่แหละ
ครับ ตกลงถ้าตัวการใหญ่ที่เดินช้อปปิ้งอยู่ที่ฝรั่งเศสเขาบอกว่าผมไม่ได้อยู่ในพื้นที่ผมก็เลยไม่เกี่ยว ถ้าเขาพูดอย่างนั้นก็พูดไม่ได้สิ
อ้าวก็เห็นมีบางคนเคยพูดได้โทรศัพท์สายตรง ท่านบอกว่าท่านสั่งว่ามีไหม
มีเสื้อแดงเป็นคนบอกเองเลย ว่าได้โทรศัพท์พูดกับคุณทักษิณได้บอกว่าอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยมีเลย
มีหลายครั้งหลายคราพวกของเขาหลายคนที่พูดแบบนี้ ว่าได้คุยโดยตรง
ตกลงรูปการเนี่ยมันหนีไม่ค่อยพ้นใช่ไหมครับ
มันหนีไม่พ้นถึงแม้ว่าคุณจะไปเมืองจีนคุณจะไปที่ไหนยังไงแล้วบอกคุณไม่เกี่ยวข้องเนี่ย ตรงนี้เอาให้เป็นเรื่องของศาลดีกว่า